สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับดิฉันจันทิมาหัสนีกับรายการสวัสดีสมาชิกค่ะสำหรับรายการสมาสวัสดีสมาชิกของเรานะคะ ก็เป็นรายการใหม่ที่เพิ่งจัดทำขึ้นมานะคะ เป็นรายการที่จะนำสมาชิกเคเบิลทีวีของเรามาทำความรู้จักกันนะคะว่าในแต่ละท่านมีอาชีพมีการทำงาน หรือว่ามีกิจกรรมยามว่างอย่างไรกันบ้าง และแน่นอนค่ะในวันนี้เทปแรกของเรานะคะ ดิฉันพาท่านผู้ชมมาที่โรงแรม ซี เอส ปัตตานีค่ะ และที่แรกที่ดิฉันพาท่านผู้ชมมานั่นก็คือร้านญัสมินบูติกข้างในจะมีอะไรอย่างไรบ้าง เราไปชมกันเลยค่ะค่ะ ตอนนี้นะคะดิฉันก็ได้อยู่กับเจ้าของร้านญัสมินบูติกแล้วล่ะค่ะ มาพูดคุยกับพี่เขานะคะว่าเขามีแรงบันดาลใจอย่างไรที่ได้ตั้งร้านนี้ขึ้นมา สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแวสุเรดาบารูค่ะ
ชื่อเล่นว่า
ชื่อเล่นชื่อดาค่ะ
ค่ะกาดานะคะ หรือว่าพี่ดานะคะถ้างั้นเราขออนุญาตเรียกพี่ดาเลยดีกว่าเนาะใกล้ใกล้ชิดกันดีนะคะมีความเป็นมาอย่างไรคะสำหรับร้านร้านนี้มีแรงบันดาลใจในการสร้างขึ้นมาอย่างไรคะ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ คือเป็นความชอบส่วนตัวตั้งแต่เด็กๆแล้วอะค่ะ
ค่ะ
ด้วยความที่ว่าแม่อยู่ทางมาเลเซียและเราไปเที่ยวทุกปิดเทอมแล้วเราก็จะได้เห็นไงว่าร้านทางนู้นกับไม่ว่าเสื้อผ้าหรือว่าของชำร่วยเขาจึงเพราะว่าเออมันสวยก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากจะเปิดร้านอย่างนี้ก็เลยเก็บความฝันนี้ไว้ไว้มาตลอดเลย
อืม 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 ตั้งแต่เด็กแล้ว
ใช่แล้วพอถึงจุดหนึ่งเราได้ไปรู้จักกับดีไซเนอร์กับช่างตัดเสื้อที่ที่เป็นเกี่ยวกับชุดแต่งงานนี่แหละ
อ๋อ ก็คือที่ประเทศมาเลเซียเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อตอนนี้มี contact ตรงกับ
มีมี
กับทางมาเลเซียเลยอ๋อแล้วเสื้อผ้าที่ออกแบบนี้ออกแบบมา
ก็คือเราเราจะเน้นอยู่ที่ผ้าแล้วก็แบบตามหนังสือแฟชั่นที่ออกใหม่เลยอะค่ะ
อืมก็คือออกแบบเองด้วยบางส่วนบางส่วนก็ดูจากแบบหนังสือ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะบางทีเหมือนอย่างเราต้องการต้องการรูปแบบไหนผ้ายังไงเราก็จะไปบอกเขาว่าเราต้องการอย่างนี้
แล้ว อืมเขาก็จะดีไซน์ให้เอง
ใช่แล้วก็จะตัดตัดมาให้เราเรียบร้อย
อืมแล้วแล้วในส่วนของผ้านี่หาซื้อจากไหนคะ
ก็ซื้อจากมาเลเซียนั่นแหละค่ะ
จากมาเลเซียเลยทำไมถึงไม่ซื้อเมืองไทยล่ะคะ
ใช่ค่ะ เมืองไทยคือ พูดถึงว่าเมืองไทยมีไหมมีแต่ว่าคือตลาดใหญ่ของเสื้อผ้าของผ้าลูกไม้หรูๆนี่จะอยู่ที่กรุงเทพ
อ๋อ
ถ้าถ้าเทียบการเดินทางระหว่างไปกรุงเทพกับมาเลเซียมีความรู้สึกว่าทางมาเลเซียมันใกล้กว่าใช่ค่ะก็คือ
ใกล้กว่าใช่อ๋อ
แม่กับน้องสาวเนี่ยก็คือไปมีครอบครัวกันอยู่ทางนู้น
อ๋อก็เลยไปเห็นรูปแบบดีไซน์
ใช่ใช่ค่ะ
ในส่วนของชุดแต่งงานบัลลังก์อะไรนี้และในส่วนของการเช่าหรือว่าการการเช่าหรือการให้บริการนี้มีมีมีอย่างไรคะ
ก็คือตอนนี้ที่เรามีอยู่ก็คือมีสองอย่างก็คือเอ่อใช้ในวันแต่งงานจริงๆกับถ่ายภาพสตูอะค่ะขึ้นอยู่ว่าลูกค้าต้องการสตูในสตูหรือว่า
อื ม นอก
ข้างนอกสถานที่
ในสตูหมายถึงหมายถึงอะไรคะ
ก็คือในร้าน
ในร้านของเราเองเลยเราก็จะเตรียมร้านเตรียมมุมไว้ให้ใช่ไหมคะ
ในร้านใช่ค่ะ เตรียม ใช่ค่ะค่ะ
อ๋อก็จะมีช่างช่างถ่ายรูปนี้เชิญมาจากที่ไหนหรือว่า
ใช่ค่ะ ก็คือก็คือจะเป็นเด็กที่นี่แหละค่ะเป็นน้องในปัตตานีก็คือน้องที่จบจากมอค่ะ
มีเองคะ อ๋อ ค่ะ อ๋อก็คือเขามี contact ตรงกับเราอยู่แล้วใช่ไหมคะเขาก็จะมาทำให้เราก็ติดต่อเขาแล้วเขาก็จะมาถ่ายรูปให้อืมถ้าข้างนอกก็หมายถึงว่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ทำให้ ใช่ค่ะ
location ข้างนอก
ใช่ส่วนใหญ่ก็คือที่น้องเขาเซตเอาไว้ก็คืออยู่ที่ว่าวันงานจริงหรือว่าอยู่ที่สวนสมเด็จก็คือที่เราเน้นกันตอนนี้อะค่ะ
อืมส่วนใหญ่แล้วจะเป็นที่ไหนคะปัตตานีของเรา
สวน สวนสมเด็จอะค่ะ
อืมสวนสมเด็จใช่ไหมคะ
ใช่
อืมแล้ว
พอถ่ายออกมาแล้วจะเป็นธรรมชาติสวย
อืมค่ะแล้วในส่วนของการเช่านี้พี่มีไปจัดนอกสถานที่ไหมหมายถึงว่าไปยะลาไปอะไรเนี่ยมีการไปจัดนอกสถานที่ไหม
ขึ้นอยู่ความต้องการของลูกค้าค่ะ
อืมก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าต้องการที่จะจะจัดที่ไหนก็ได้
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็แล้วแต่ทางนี้ก็ยินดีที่จะไป
ค่ะ ยินดีให้บริการ
ค่ะราคาต่างกันเยอะไหมอะคะเผื่อว่าท่านผู้ชมทางบ้านที่ชมอยู่ทางยะลา
ก็คือค่าเช่าค่าเช่าก็เป็นมาตรฐานอยู่แล้วว่าประมาณราคาหกพันเจ็ดพันขึ้นอยู่กับว่า
อืม อืม
คุณคุณต้องการอะไรเข้าไปประดับในเหมือนอย่างบัลลังก์เนี่ยก็คือส่วนไฟเนี่ยเราจะเราแค่โชว์ไว้เฉยๆแต่ถ้าเกิดลูกค้าต้องการเนี่ยก็คือเราก็ให้เขาเช่าไป
อืม ค่ะ อืมก็คือบัลลังก์นอกจากตัวบัลลังก์แล้วเราก็จะมีในเรื่องของตัวประดับอย่างเช่นไฟตรงนี้
ค่ะ ใช่ไฟใช่ค่ะ
คือลูกค้าจะเอาหรือไม่เอาก็ได้ใช่ไหมคะถ้าเอาไปก็คือเพิ่มวงเงินขึ้นนิดนึงแต่ว่าถ้าไม่เอาก็คือราคาปกติอยู่ที่หกพันถึงเจ็ดพันถือว่าไม่แพงนะพี่คนปัตตานีเนาะ
ใช่ค่ะ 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 ก็ส่วนใหญ่จะเป็นทางหนองจิกแล้วก็ทางบางปูอะค่ะ
อืมที่เข้ามาใช้บริการอยู่ตอนนี้เนาะสำหรับคนในเมืองก็ยินดีด้วยเช่นกันนะคะเพราะว่าออฟฟิศอยู่ที่ไหนนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ยินดีค่ะ ออฟฟิศอยู่ที่หมู่บ้านออมทองอะค่ะ
ค่ะหมู่บ้านออมทอง
ข้างๆกับเคเบิลทีวีนี่แหละค่ะ
ค่ะใกล้เคเบิลทีวีนะคะทางเข้าโรงแรม ซี เอส ปัตตานีนี่เองนะคะ
ใช่ค่ะ
มีบัลลังก์และมีอะไรอีกคะ
เรือบัลลังก์ค่ะ ก็มีแพ็กเกจที่แพ็กเกจไทย
แพ็กเกจ อ๋อแบ่งเป็นแพ็กเกจด้วยเหรอคะมีมีกี่แพ็กเกจคะพี่ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็คือขึ้นอยู่กับผ้าค่ะ
ค่ะ
ถ้าเกิดเป็นผ้าเหมือนอย่างผ้าซองแกะอะค่ะ
ผ้าซองแกะเดี๋ยวเราจะมีตัวอย่างให้ดูนะคะเป็นผ้าซองแกะ
ผ้าซองเดี๋ยวเดี๋ยว ใช่ค่ะ ค่ะ
มันก็จะเป็นราคาประมาณ
อีกประมาณทักคู่เลยนะคะชายหญิงรวมเครื่องประดับตั้งแต่หัวจรดเท้าคือเราเตรียมรองเท้าไว้ให้ด้วยก็คือจะประมาณสามพันห้า
ค่ะ ค่ะ อืม ทั้งชุด
ทั้งชุดผู้ชายผู้หญิง
มี อืมแต่งหน้าอะไรนี่ไม่เกี่ยว
แต่งหน้าไม่เกี่ยวเพราะว่าบางทีลูกค้าเขาเขามีช่างของเขาเองใช่ค่ะ
เขามีช่างส่วนตัวอ๋อแต่ว่าถ้าให้เราหาเราก็
ก็มีให้
มีให้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
สามพันห้าเท่านั้นเองเหรอคะพี่ทั้งสองชุดเลย
ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะถ้าชุด
ทั้งผู้หญิงผู้ชาย
ใช่ผู้หญิงผู้ชายก็คือ
นั่นคือทั้งสองชุดเลยสามพันห้า
ใช่ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นผ้าลูกไม้ฝรั่งเศสที่ออก
อื ม อ๋อมีฝรั่งเศสด้วย
ใช่
ค่ะเท่าไหร่อะคะ
<laughs> คือลูกไม้ฝรั่งเศสเนี่ย
ต่างประเทศค่ะท่านผู้ชมค่ะเสื้อผ้าต่างประเทศตกใจนิดนึงพิธีกรไม่เคยทราบ
คือ <laughs> ผ้าผ้าลูกไม้จะมีหลายหลายระดับไหมคะหลายเกรดแล้วก็บางทีมันจะเป็นของประเทศไหนบ้างแต่ของเราส่วนชุดแต่งงานส่วนใหญ่ก็จะใช้ลูกไม้ฝรั่งเศสนะ
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ อืมเหรอคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องชี้ให้ดูหน่อยนะคะว่า
ได้ค่ะ
ลูกไม้ฝรั่งเศสจะเป็นประมาณไหนนะคะ
ค่ะ
อยู่ที่แพ็กเกจเท่าไหร่อะคะ
ก็คือผู้ชายผู้หญิงรวมเครื่องประดับทั้งหมดก็คือประมาณหกพันนะคะ
ค่ะ นี่อ่าลูกค้ามาจัดการวัดตัวเองแต่ว่าแล้วแล้วถ้าเกิดว่ามาวัดตัวแล้วมันใส่ไม่ได้ล่ะคะ
ใช่ คือเราจะแก้ปรับไซส์ให้
อ๋อมีการปรับไซส์ให้ได้อีกทีนึงอ๋อมีมีจัดแพ็กเกจไหมคะหรือว่าไงคะ
ใช่ค่ะค่ะ มีค่ะมีค่ะ
มีเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อ
ก็ปกืติปกติที่ที่จัดไว้อยู่เนี่ยคือถ้าครบเซตบัลลังก์ก็จะประมาณหมื่นสี่อะค่ะแต่ถ้าเกิด
ม หมื่นสี่
แต่ลูกค้าคุยกับเราได้
อ๋อ
ก็คือบางคนเขาก็มี budget ไม่พอยังไงเราก็ตัดตัดออกส่วนไหนที่ว่าเขาไม่ต้องการก็จะได้ save save budget ไว้อะค่ะ
อืมแล้วทางร้านไปจัดให้ไหมคะหรือว่าทาง
จัดให้ค่ะ
อ๋อไปไปนอกสถานที่ไปจัดให้เรียบร้อยเลย
ใช่ค่ะ
อืมโอเคค่ะอีกสักครู่นะคะพี่ดาจะพาเราไปชมสินค้าภายในร้านนะคะว่าเสื้อผ้าที่พี่ดาบอกว่าผ้าลูกไม้ฝรั่งเศสเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปดูกันค่ะอันนี้เขาเรียกอะไรคะพี่
เนี่ยค่ะผ้าลูกไม้ฝรั่งเศส
อ๋อนี่ใช่ไหมคะลูกไม้ฝรั่งเศสอ๋อ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะปักกับลูกปัด
อ๋อนี่มาปักอีกทีนึงเหรอคะพี่ดา
ใช่ค่ะปักอีกทีนึง
อ๋อนี่คือลูกไม้นี่แบบนี้แต่ว่ามาปักลูกอ๋อ
ใช่ลูกปัด ลูกปัดพิเศษเลย
ลูกปัดพิเศษเลยอ๋อ
ค่ะใช้เวลาปักประมาณสองเดือนก็ซื้อ
ก็ชุดชุดนี้คือเท่าไหร่อะคะถ้าเกิดว่าเช่าแล้วชุดนี้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ
ประมาณหกพันนะคะ
นี่คือหกพันก็คือมีชุดบ่าวสาวเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้คือชุดเจ้าสาวอย่างเดียว
ทั้งหมดนี้เลยนะคะทั้งซุ้มทั้งอะไรก็คือแปดพัน
ค่ะ ทั้งหมดนี้เลย
ใช่ค่ะ
อ๋อ ถือว่าไม่ อันนี้ก็เป็นชุดที่โชว์อยู่กับหุ่นเนาะพี่ดาเนาะ
ใช่ค่ะ
มีด้วยกันทั้งหมดสี่ชุดเนาะ ชุดนี้เป็นชุดเขาเรียกชุดอะไรอะคะ
นี่เขาจะเรียกว่าเซตตันเจาะค่ะก็จะมีข้างบน
มีหมวก
ผ้า
แล้วก็มี
ผ้าซำเป็งเขาเรียกผ้าซำเป็ง
ผ้าซัมเปง ผ้าซัมเปงค่ะท่านผู้ชม ค่ะหลังจากที่เราได้เยี่ยมชมร้านของพี่ดากันแล้วนะคะท่านผู้ชมเราก็ต้องมาคุยกับพี่ดากันนิดนึงนะคะว่ากิจกรรมยามว่างของพี่ดาดูเคเบิลทีวีช่องไหนบ้างคะ
ปกติเลยนะคะก็คือจะดูช่อง
ค่ะ
อาร์ ที เอ็ม สองกับ ที วี สามเพราะว่าจะฝึกภาษาลูกอะค่ะ
อืม เป็นภาษามาลา
ใช่ค่ะมาลายูบางทีมันจะมีการ์ตูนภาษาอังกฤษ
มาเลมาอ๋อ อ่าค่ะ
ด้วยเพราะว่าภาษาไทยเราถือว่าลูกได้ไปใช้กันที่โรงเรียนแล้ว
อ๋อ อืมแล้วดูกันคือดูกันทั้งบ้านเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืมค่ะก่อนจบกันไปอยากให้พี่ดาฝากอะไรถึงท่านผู้ชมหน่อยค่ะ
ก็คือขอเชิญสมาชิกเคเบิลทีวีนะคะเข้ามาเชิญชมหรือใช้บริการจากร้าน ญัสมินบูติกนะคะอยู่หมู่บ้านออมทองตรงปากทางเข้าโรงแรม ซี เอส อะค่ะเรามีรายการโทรทัศน์ท้องถิ่นดีๆไว้ชมกันต้องขอขอบคุณทางเคเบิลทีวีนะคะที่ได้ผลิตรายการนี้
ค่ะและพี่ดาก็ได้ฝากถึงท่านผู้ชมนะคะดังนั้นท่านผู้ชมที่สนใจนะคะที่จะเช่าชุดวิวาหรือว่าเช่าบัลลังก์นะคะก็ติดต่อมาได้ที่ Yasmin Boutique ค่ะสำหรับเบอร์โทรนะคะท่านผู้ชมสามารถชมได้ตามแถบข้างล่างนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นให้ค่ะท่านผู้ชมค่ะค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการสวัสดีสมาชิกนะคะก็สามารถติดตามชมรายการของเราได้ทุกวันอาทิตย์นะคะและติดตามชมนะคะว่าอาทิตย์ต่อไปใครจะเป็นสมาชิกที่มาทำความรู้จักกับท่านสำหรับวันนี้ดิฉันและพี่ดานะคะ Yasmin Boutique ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สื่อสาระความบันเทิงคู่บ้าน
สื่อสาระความบันเทิงคู่บ้านคุณ